สวัสดีตอน 6 โมงเช้าครับ ที่บ้านยายเมตากกที่บุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูงานอดิเรกของตานะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเช้านี้ก็ขันรับกันทั้งเช้าครับ เป็นไก่ชนที่ตาเลี้ยงไว้นะครับ ใครก็สนใจไก่ชนนะครับ ก็ทักทายได้นะครับ ไก่ชนเงินล้านครับ ไก่ชนเงินล้าน ขันดีจริงๆ ตัวนี้ เอาขันโชว์หน่อยเร็ว ขันโชว์หน่อย ไอ้นี่ขันดีมากเลย